สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube นะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกทุกๆท่านที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมคลิปของมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษเรามาลองเสี่ยงทายกันดูนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวง นะ สำหรับโชคลาภเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยในเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ว่า สถานการณ์การเสี่ยงดวงของท่านสมาชิก นะทุกๆท่านที่เสี่ยงนะจะมีโชคบ้างไหมนะสำหรับกองที่หนึ่งกุหลาบขาวกองที่สองเป็นดาวใหญ่หนึ่งดวงกองที่สาม เป็นดาวสองดวงเราจะเล่นกันสาม สามกองนะ สนุกสนุกนะคะอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสนะ ดูเพลิดเพลินไปนะคุณก็มาเสี่ยงทายสำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามาชม เอ่อหรือติดตามกันเป็นประจำทราบดีนะ อะขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะก็คือเราต้องตั้งจิตอธิษฐาน โชคลาภ นะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยไหมในเดือนเมษาเนี่ยที่จะถึงเนี่ย คุณก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เสี่ยง นะคะ คุณอาจจะเสี่ยงนะเลือกดูกองที่หนึ่งสองสาม นะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะก็ตั้งจิตอธิษฐานนะเล่นกันเพลินๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงดวงด้วยตัวของท่านเองนะคุณเป็นคนที่เลือกนะแต่มาอยู่เจ็ดเก้าเก้าจะเป็นคนอ่านไพ่ให้นะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะให้เวลานะคะในการเสี่ยง อธิษฐาน บางท่านอาจจะลองเสี่ยงแบบว่า อ่ารอบที่หนึ่ง อ่า รอบที่สองเนี่ยหรือสองกองก็ได้นะ ครั้งที่หนึ่งนะต้นเดือนกลางเดือนจะเลือกกองนี้ก็แล้วแต่นะเพราะว่าเราจะดู โดยรวมๆในเดือนเมษายนนะคะ โอเคนะคะตั้งจิตอธิษฐานได้แล้วนะทีนี้มาเรามาเสี่ยงทายดูซิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะเสี่ยงออกมาในรูปแบบไหนก็อย่าเคร่งเครียดนะคะดูกันสนุกสนุก นะโอเคนะสำหรับกองที่หนึ่งกุหลาบขาวเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไร นะคะ การเสี่ยงดวงของคุณมีโอกาสได้เงินนะ มีโอกาสได้มีโอกาสได้เงินนะคะ มีโอกาสมีโชคโดยจากคนรักหรือคนที่อ่อนวัยกว่าหรือเด็กๆนะหรือคนที่เคยเสี่ยงไปแล้วเอาเลขเก่าๆเดิมๆนะคุณมาลองดูนะในงวดนี้หรือในรอบนี้ในเมษายนนี้นะ คุณก็มีโอกาสได้จาก คนรักหรือ เด็กในบ้านนะเด็กๆโชคจะมาทางด้านนี้แล้วก็เลขเก่าๆเลขเดิมๆที่คุณเคยซื้อไปแล้วหรือคุณเคยเสี่ยงไปแล้วคุณลองดูนะ แล้วคุณจะมี นะคะส่วน คนที่จะมีก็จะมี ชาวราศีพิจิกนะในกองที่หนึ่งเนี่ย ชาวราศีพิจิกนะคะชาวราศีกัน เอ่อแล้วก็พฤษภ นะคะแล้วก็ คน คนวันจันทร์ แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วก็คนวันพุธนะ คนที่เสี่ยงไม่ใช่ในเกณฑ์นี้อาจจะมีบ้างนะก็อาจจะมีบ้างแต่แต่คนที่เด่นๆก็จะออกมาในลักษณะที่พูดไป นะคะ อืมนะ ก็สำหรับกองที่หนึ่งนะพิจิก กันนะพฤษภ นะ เอ่อ วันจันทร์วันอาทิตย์ พุธอืมประมาณนี้นะคะส่วนคนที่ไม่ใช่ในเกณฑ์นี้อาจจะมีบ้างนะ เออ นะ ทีนี้ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเอาประมาณนี้นะก็คือมีโชคอยู่นะมีโชคเข้ามาอยู่ นะได้เงินอยู่นะคะเพราะว่าอุ้มเหรียญไว้อยู่นะคะสำหรับ The Queen of Pentacles นะทีนี้สำหรับกองที่สอง นะคะ คุณมีโอกาสมีโชคไหมคนที่เลือกกองที่สองนะที่เสี่ยงทาย กองที่สองมาดูกัน โอ้ The Wheel of Fortune โอ้โหมีโชคใหญ่เลยโชคทางมรดกด้วยนะอย่าว่าแต่โชคเลยโชคมาจากทางไกลด้วยโชคแบบฟุกๆนี่แน่นอนเลยนะคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยอาจจะมาจากบ้านเลขที่นะหรือเอ่อมาจากคนที่อยู่ไกลส่งข่าวข่าวเนี่ยนะคะ นะคะ อ่าหรืออ่า เลขที่บ้านอย่างเงี้ย อ่ารวยมีโอกาสดีมากเลยนะเลขที่บ้านอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่าลืมสลับกลับไปด้วยนะเขาบอกหรือเด็ก นะเด็กที่อยู่ในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะลูกหลานอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆมีนะคะโชคกองที่หนึ่งเนี่ย นะคะ อืม แล้วก็เขาส่งข่าวมาจากจากทางไกลหรือรอข่าวเนี่ยนี่เนี่ยมันจะมาจากเอ่อ พูดง่ายๆก็คือโชคจะมาจากทางไกลด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็ บ้านเลขที่หรือว่า นี่แหละจะมีโชคแน่นอน W เนี่ย of Fortune เนี่ย นะคะ นะคะทีนี้มาดูซิว่ามีอะไรบ้างที่จะได้นะโอ้โหเวลกับเวล อืม เนี่ยเป็นคนวันพฤหัส เนี่ยเนี่ยตรงกันเลยเนี่ยฮะมีโชคที่เด่นๆพฤหัสนี่แน่นอนโชค นะคะ ก็คนวันอังคาร นะวันวันอังคาร ราศีมังกรราศีเมษราศีธนู ราศีสิงห์รวมทั้งตุลด้วยนะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยสำหรับกองที่สองเนี่ยนะ อืม นะแน่นอน นะ อืม กองที่สองเนี่ยอืม วันของตัวเองด้วยนะพฤหัสด้วยแล้วก็เป็นดาวพฤหัสด้วยเนี่ย อะไรจะปานนั้นนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเล่นสนุกอย่าเคร่งเครียดนะแล้วก็วันอังคาร ราศีมังกรราศีเมษ ธนูสิงห์ตุลอืมเตรียมรับโชคเลยเมษานี้นะคะ กองที่หนึ่งด้วยกองที่สองด้วยนะคะ กองที่หนึ่งอาจจะไม่เท่าไหร่แต่กองที่สองนี่แน่นอนโห โชคก้อนโตอันนี้ก็มีเหมือนกัน ส่วนคนที่เลือกกองที่สาม แล้วแต่การดูนะแล้วแต่การเสี่ยงทายนะแล้วกับการ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยตัวของท่านเองนะคะมาอยู่เจ็ดเก้าไม่ได้กำหนดนะว่าคุณเลือกกองไหน โอ้กองนี้อาจจะได้นะแต่ว่าไม่คุ้มทุนเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงเยอะ โอ้โหจะหมดเยอะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะเอาแต่พอน้อย นะซื้อแต่น้อยเพราะว่ามันได้แต่มันไม่คุ้มทุนนะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามเนี่ยเหนื่อย ถ้าหาเลขซื้อเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นเผาๆลงนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งได้แต่ไม่คุ้มทุนนะคะ เลขที่คุณมั่นใจมากๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ นะสำหรับกองที่สามคือได้แต่ไม่คุ้มทุนนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ นะคะ แล้วก็เสาร์วันศุกร์ มิถุนมีน กรกฎ นะคะ แล้วก็เอ่อกุม นะ ประมาณนี้แต่อย่าไปเสี่ยงเยอะคือมันได้แต่ว่ามันได้ไม่เยอะไม่คุ้มทุนน่ะ ได้ไม่คุ้มทุนนะกองที่สามได้เหมือนกันแต่ได้ไม่คุ้มทุน อ่าเพราะซื้ออาจจะเลือกเยอะซื้อเยอะอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นการเสี่ยงอธิษฐานเนี่ยด้วยตัวของท่านเองนะคะ นะคะ มาอยู่ใจเก้าไม่ได้กำหนด เพราะฉะนั้นอย่าเคร่งเครียดนะเรารู้แล้วเราจะมีโชคอย่างเงี้ยทำบุญเสริมดวงตัวเองนะ <laughs> อันนี้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาแล้วแต่โชคของคนด้วยนะคะ อันนี้เราก็เสี่ยงทายกันเพลิดเพลินไปสำหรับคลิปพิเศษที่มอบให้กับท่านสมาชิกที่น่ารัก ทุกๆท่านเพราะนั้นจะได้หรือไม่ได้ก็อย่าไป อ่าเสียอะไรให้มันมากนักเอาให้พอดี นะคะเอาให้พอดี นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปพิเศษที่มอบให้กับท่านสมาชิก นะคะ เนี่ยทวนให้นิดนึงก็กองที่หนึ่งก็โอเคอยู่นะมีโอกาสจากเด็กๆหรือเลขเก่าเลขเดิมที่คุณเคยดูแล้วเนี่ยหรือมาจากคนรักเนี่ยให้โชคนะก็จะเป็นชาวเอ่อ จะเป็นชาว วัน พุธอาทิตย์ นะ วันพุธวันอาทิตย์นะแล้วก็พิจิกวันจันทร์ นะพฤษภอืม แล้วก็อะไรอีกกันเนี่ย เอ่อกัน อย่างที่บอกไปแล้วนะ อืมก็มีโอกาสกองที่หนึ่ง นะกองที่สองก็อย่างที่บอกไงนะก็มีโชคใหญ่ด้วย อ่า ก็ได้จากวันของตัวเองด้วยวันพฤหัสวันอังคารนี่แหละราศีมังกรราศีสิงห์ธนู เมษตุลโชคใหญ่เลยนะ อาจจะมากกว่ากองที่หนึ่งแต่กองที่หนึ่งก็มีกองที่สามเนี่ยอย่า ไปลงทุนมากอย่าไป นะการเสี่ยงคือการลงทุนชนิดนึง การลงทุนคือการเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงเยอะแต่มีโอกาสแต่ไม่คุ้มทุนกองที่สาม นะก็คือชาววันเสาร์ วันเสาร์วัน ศุกร์ มิถุนมีน กรกฎ นะคะ นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คืออ่ากลุ่ม นะคงประมาณนี้นะคะสนุกสนุกนะคะ นะเดี๋ยวจะมีคลิปพิเศษมาฝากท่านอีกในการเว้นวรรค <laughs> สำหรับอันนี้ก็คือเฉพาะเดือนเมษายนนะคะโอเคนะคะ ชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มี คลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกนะคะ ในคราวต่อไปนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ